กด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 
เอาตัวดีๆออกให้หมดเลยนะเฟรม เดี๋ยวขอร้อง
โอเคจัดให้จัดให้โอ้โหเนี่ยไปตัวแรกเลย นี่นี่เดี๋ยวกูเอาบวก
ลามอสลามอสออกมา
เดี๋ยวกูเอาบวกศูนย์ลงให้หมดเลย ถ้ากูมีนะ
กาเลเบลไง เดเกอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้
เมสซี่ ลิเบอรี่
เดี๋ยว
ปาโต้ซัวเรส
ก็ใจเย็นๆกำลังเปลี่ยน
กูแค่บอกชื่อ อ่าลิเบอรี่มึงมีร่องไว้ด้วยเหรอสิบสามแล้วก็สิบเพิ่งเห็น
เออ เออเปลี่ยนออกอยู่ใจเย็นๆใจเย็นในสอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ เดเคอาร์มาเล่นกองกลางไหมลูก
นี่ก็ <laughs> มึงเอาไว้ให้กองกลางดูที่คุณสมบัติยี่สิบเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ย
ฟองริเบอรี่ ไม่มีตัวเปลี่ยนว่ะ
กองกลางเอาเจลาดไปเลย
อ๋อรู้แล้วจะทำเลย นี่กองหลังเจอราร์ด เจอราร์ด
เอาดีเกอาร์ไปเป็นโกซะเอ้ยเอาเหลือโกไว้คนหนึ่งก็ได้เอ้ยคาซิยัสเนี่ย
เออ ไม่เอาไม่เอาบาโลเตลลี่ไปเป็นกองหลังสนุก แล้วก็เออเอาเนย์มาร์ไปเป็นกองหลัง
ลุยลุยลุยแต่เขาพร้อมไหมเนี่ยเห็นไหม เขาพร้อมนะเนี่ย
โอ้โหโอ้โห เอ้ยเดี๋ยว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 
พร้อมพร้อมขนาดเอาบวกห้าออกไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาโอเคนี่แหละกูอ่อนให้สุดๆแล้วเนี่ย ดูดูแต่ละตัวด้วยดูแต่ละตัวด้วยเล่นว่าเนี่ยเล่นว่า โอ้โห ดู เด เค อาร์ สแต็กยี่สิบบ้าเปล่า ไอ้กดดีเลยกรรมการครับกดเลยครับ
คุณไม่เปลี่ยนโกใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนนะใช้คาซิยาดีกว่า
โอเค
เมสซี่โคตรเตี้ยเลยฮะ กดดิลี่ เซนโงคุ
เอาละครับ งานนี้ไม่หัวทิ่มอ่ะ
งานเนี้ยกูว่ากูมีสิทธิ์แพ้เยอะเยอะมาก
งานเนี้ยมีหัวทิ่ม มีใครจะมองเห็นอะไรกันเปล่า ทริปสามารถแสดงท่าดีใจหลังทำประตูได้โดยกดเออไม่ทันอีกแล้ว หน่าจอมืดแบบ เยซี่แล้วกันขี้เกียจนำเสนออีก
ดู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 
กาเรตเบลส่งให้ซัวเรส เออพอจะมีคนที่รู้ชื่อหน่อยเบลซัวเรส ซัวเรสเลี้ยวเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบฟอนเบอร์ซี่เลี้ยงโอ้คอมพานีคอมพานีเดินไปไหนคอมพานีไม่รู้แต่มาตินมาตินส่งไปโหคาซิยัสรับได้ คาซิยัสจะส่งไกลส่งไกลคาซิยัสคาซิยัสคาซิยัสจะหมดเวลานะเฮ้ยส่งไกลไปแล้วเตะแต่ไกลเออถือว่า รูนี่รูนี่แล้วเมสซี่ เมสซี่ส่งไปให้ปอปอ ชื่ออะไรวะ
ปาโต้
เออปาโต้ปาโต้ปาโต้โอ้โหยิงยิงยิงเข้าไปแล้วในนาทีที่แปด ห้าสิบเอ็ดวิ แปดนาทีห้าสิบเอ็ดวิ อือหือ
จัดว่าเด็ดสุดยอด
จัดว่าค้างอีกอะอ๋อมันไม่ค้างอะ อือหือเปียซี่อะไรเพื่อน รูนี่ ดีกา เมสซี่เมสซี่เดกาเอาเดกานี่เดกาเดกาเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบโอ้โหไม่ไม่หลบนี่ดีกาเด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 กายิงยิงเข้าไปแล้ว
เดเคอาร์ลูก เย็ดเค
เดกา เอาค้างเอ้ยครับเออเดกายิงเข้าประตูไปแล้วในนาทีที่สิบเอ็ดจุดสามแปดโอ้โหมีการเด็ดเบลมาด้วยใช่ป่าวะ
เออ
การเด็ดเบลมาแท็กแท็กอะไรเฮ้ยมึงเป็นโกไม่ใช่เหรอ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
รู้นี่
ฮ่า
รู้นี่ตรงเมสซี่เมสซี่ก็เออเดกอาบอกการเด็ดเบลอะเดกอาตัวเล็กตัวเล็กจะได้ตัวเล็กเดกอาเดกอาจะได้คอมโอ้โหเดกอามึงสไลด์ได้ขนาดนั้นเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตกไว้ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กโอ้โหสับขาล็อกสับขาล็อกโดนสกัดด้วย อ้าว
คอมพานี
เออคอมบอดี้ไม่เอาทบออก
โอ้ไม่ถนัดด่านนี้จริงนะ
เอออะไรเนี่ยเด็กพีบีไปไกลไปโปไอกากโป
ใคร
พี่น็อตอะ
โอ้ยยังอย่างนี้หาว่าพี่โปรเนี่ย
ใช่กากมากเลย
โอ้ยหน้าจอดำ
น่าจะดำเหมือนกัน
เดี๋ยวลาเต็มมุม จะเตะไม่เตะนะเฮ้ย
เตะไปแล้วปิ้ว
เตะไปแล้วให้กาเลตเบลโดนสกัดได้มาติน มาตินส่งไปให้ใครส่งไปให้กรรมการเข้าสนาม แต่ว่ามาโค มาโค ชื่อมันบอกว่า
ไม่รู้อ่านไม่ออก
มาโคใช่มาโค มาโคก็ยังคงเลี้ยงตั้งแต่
อย่างนี้ยังจะมีมาโคอยู่นะ
ครึ่งสนามแหม่แหม่โอ้โหโอ้โหสับขาหลอกสับขาหลอกเออฟานเพอร์ซี่สไลด์ไข่เพอร์ซิอุสเด้ มาตินมาตินมาตินทำไงโอ้โหมาตินเดินผ่านไปยิงประตูคอมบานีสกัดได้ เจอกับมาติน เดกอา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 ตัดมาได้เดกอายิงโอ้โห
โอ้โห กระโดดบล็อกเต็ม
โดนชนโดยวิดิกวิดิกกระโดดชนกระโดดบวกเลยโหใจกล้าหน้าด้านพอ ปาโต้เฮ้ย แป๊บนึง
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยอย่าเอาเสียงผู้บรรยายดิเอาเสียงตัวเองอย่า อย่ามาเจียครับคุณพี่สองคน คุณลุง <laughs> อือหือปาโต้ ปาโต้โอ้ยเข้าไปแล้วสกัดได้คอมปานีคอมปานีสกัดได้โดนสกัดได้เมสซี่เมสซี่โดนสกัดได้อาลอนโซอาลอนโซโดนสกัดได้มาโคมาโคมาโคโอ้โหเกือบได้โอ้โหโดนฟานเพอร์ซี่
มาโค
เอาเลยโรนัลโดโรนัลโดต้องให้เมสซี่เมสซี่สกัดทำไมก็ไม่รู้เออนี่มันชื่อว่าอะไร
บาโลเตลลี่
บาโลเต้บาโลเต้เรียกเรียกไปแล้วเรียกไปเรียกไปเรียกไปเรียกเรียกเรียกไปไหนโอ้โหเรียกมียกยกหลบยกหลบโอ้โหยกหลบโอ้โหสไลด์กันอะไรกันเยอะแยะเนี่ยแล้วก็ไม่เข้า คาเซียเตะมุมประตู
เฮ้ย
คาเซียส่งไปให้เออปาโตปาโตโอ้โหไม่เข้าอีก นี่คือไม่อยากจะไม่อยากให้เข้าหรือว่าไม่เข้าจริงๆ
ไม่เข้าจริงๆ
เดกาเดกาเราจะมาลองเดกาในการกดสูตร A B A B B B
ใบแดงใบแดงโอ้ใบเหลือง
โอ้โหได้แค่ใบเหลืองนะครับไปทำอะไรผิดเรามองไม่ทัน
ไม่ได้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 ต้องเอาเมสซี่ไปเป็นโกเฮียไม่งั้น
กูดเกตกูดเกตสกัด เดกาสกัดโกเขาทำไม
ไม่ได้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  ต้องเอาเมสซี่ไปเป็นโกเว้ย
<laughs> มันจุดใหญ่เลยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาคาสยาสออกคาสยาสออก เอานี่
เอาโรนัลโดไปเป็นโก
เย้ ไม่เอาโรนลโดมันขี้เปียกมันกากมันถูก
ตอนเล่นบวกหกนะครับไปเป็นโก
นี่มันต้องตัวนี้เด็ดจัดว่าเด็ดสุดยอด
อยากยองจุงโทษ อะไรวะ
อยากยิงลูกโทษเนี่ยมันอยากยิงลูกโทษ
อ๋อ <laughs> ไม่รู้ไม่เป็นมา โอ้โหนะจุดๆนี้นะครับมาโคมาโคเตะเข้าไปได้สามจุดนะมันจะมันจะมันจะตามทันไหมพี่ ฮะมันจะตามทันไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูไปยิงไอ้นี่เองอ่ะเดี๋ยวกูไปยิงประตูตัวเองเล่น เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะให้ตอเลสยิงสามศูนย์เลยคอยดู หน้าจอดำ
ใครครึ่งหลังก็ได้นะให้ให้มันให้มันเลี้ยงไว้ให้มันเลี้ยงไว้ให้มันเลี้ยงไว้ เอาเดี๋ยวหมดเวลาหรอก หมดเด็กอาร์แม่ง ไม่ได้โอ้โหทำทำเจนเหมือนเรียนมาแต่ก็ไม่โดน อืมหมดเวลาแล้ว อารอนโตเงืองักเมสซี่เงืองัก มันเป็นเงืองัก มันเป็นงึกกระชึกกระชักแล้วก็หมดเวลา เอาละครับเรามาเริ่มครึ่งหลังแบบรวดเร็วด่วนจีไปรษณีย์จากเลยทีเดียว เริ่มต้นนาทีที่ครับเมสซี่
เฮ้ยให้ให้มันเลี้ยงไปดิให้มันเลี้ยงไปดิ
เมสซี่เมสซี่เมสซี่โอ้โหเมสซี่ส่งกลับไปทำไม ให้วิดิกวิดิกส่งให้วูดโกดวูดเกตวูดเกตวูดเกตดีเกอาร์ดีเกอาร์ดีเกอาร์ก็โอ้โหซนยังเลยโอ้โหมาอะไรกันสี่ห้าคนเฮ้ย มาล้อมดีเกอาร์อะไรกันสี่ห้าคนเนี่ย เนมาเตะไปคิกเนมาเตะไปให้บานเบอร์ซี่บานเบอร์ซี่สกัดได้ดีเกอาร์ ดีเกอาร์ส่งไปให้บาโลเตลลี่บาโลเตลลี่ส่งให้ตอเลสตอเลสเตะเข้าโกลไม่ใช่ไม่เตะ ตอเลสเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้โอ้โหอือตอเลสตอเลสโอ้โหอาลอนโซอาลอนโซไม่กล้าหืออ่ะอาลอนโซเลี้ยงบอลละ อาลอนโซ อาลอนโซเตะ
วิ่งวิ่งไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
โอ้ เออ ไปทำเซมเล่นมาแล้วตอเลสมาตรงไหนโอ้โหวับมาอย่างเร็ว ตอเลสเออจะเออจะเออมีการหลอก มีการเลี้ยงหลอกเมสซี่เมสซี่จะเนม่าเนม่าตอเลสตอเลสเอา เอา เอา บานเบอร์ซี่ส่งให้เจลาดเจลาดส่งให้เนม่าเนม่า อืมมาตินมาตินเมสซี่เมสซี่รูนี่รูนี่มาตินมาติน พาโต
เอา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 
พาโตพาโตไม่เอาบอลอีกรูนี่โอ้โหรูนี่สับขาหลอกไม่ใช่สับขาหลอกรูนี่มันเตะไกลเลยด้วย เกือบโดนตากล้องไงตากล้องตากล้องแพงนั่นน่ะเฮ้ยเตะทำไมอ่ะ
เอาละเดี๋ยว
การเรตเบลเตะมุม การเรตเบลเตะไปให้เนมา โอ้เสียงไม่มี การเรตเบลตรงไหนเนมาเนมาตรงไหนตอเลสตอเลส โอ้โหเกือบเข้าเมสซี่เมสซี่ให้เมสซี่ยิงดิ เอา รับทำไม เออหอ
บอลฉลับนะครับ
ไม่ตอนแรกขอร้องอ้อนวอนเดี๋ยวอย่าไปทิ้งตัวลงคุกเขา คุกข่าวฟังกันด้วยนะ คุกข่าวไปหาฟังกันปะ ไหนมา ไหนมาเอ้ยตอนเล็กตอนเล็กโอ้โหสไลด์เข้าโกตัวเองไปแล้ว ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนแต่อย่าไป ทิ้งตัวลงคุกเขาเอาหน้าเข้าไปใส่ ใช้มือสักข้างจับแล้วปลดสายเสื้อใน
ไม่ไม่ไอไอเชี่ยออม ไอเชี่ยออมมันส่งอะไรมาให้กูดู
เราได้ส่งให้ ส่งมันชื่อว่าอะไรวะ
เฮ้ยโอ้แวบแวบแวบ แวบโอ้ว้าว
เออตอนเล่นไปไปยิงเลยไปยิงฝั่งนู้นเลย
เออจุดโทษ วัด
ไปไปยิงเลยเลี้ยงไปยิงเลย
นี่เอ้ยเอาเอาบอลไปก่อนตอนเล่น
ตอนเล่นมึงรีบกลับว่ะ เอา
เอาบอมยิงดิบอมบอมเอา
บอม <laughs> บอมไม่ยิงกูไปแล้วนะ เออกูโยกออกไม่เป็นนะเว้ยเวลาตั้งแต่เล่นมา นาทีที่แปดสิบสี่แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คุยกันคุยกัน เอาบอลมาสิลูกเดี๋ยวพ่อไปยิงให้
ตอนแรกเตะเข้าประตูไปแล้วสามต่อสาม ตัวประตูทั้งหมดล้วนมาจากอินเตอร์เนชั่นแนลลิตี้ ตัวเล็กตัวเล็กเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบใครไม่รู้เลี้ยงหลบโอ้โหกาเรตเบลกาเรตเบลกาเรตเบลโอ้โหอ้าว ทำไมทำงี้อะกาเรตเบล กาเรตเบลผิดหรือโกผิดวะ
กูว่าโกผิดว่ะ
มันเตะออกแล้วน่ะเนี่ยมันออกแล้วก็ เข้าสยันปัดเข้าทำแปะอะไรเขาจะเอาลูกโทษ เอาบอลมาอีกลูเอาว่างี้ เอา เออเอามา
เฮ้ยป้ายชูบอกขึ้นแล้วป้ายพ่อเยลชูขึ้นมาแล้ว
ชูก็พอมึงเหรอ ดีก็เอาเตะเข้าประตูไปเอ้ยไม่ใช่ดีกะ
ค้างเลย
<laughs> ต่อเลส
เฮียกูชอบรูปนี้ว่ะ
รูปเลยวะส่งมาดูด้วย
อยู่ไหนวะ เออนี่ไงแล้วก็ เนี่ยกูกูชอบรูปนี้มากเลย
อืม โอเครู้ละ อะไรของมึง โอ้โห อย่าเตะเข้านะเว้ยอย่าเตะเข้า
เฮ้ย โอ้
ให้กูได้ปรับเป็นเจ็ดจุดโทษป่ะวะ
ปับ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 
อ้าว เริ่มไม่มีกระจิกกระใจเลยอันนี้ละ เอาผ้าละ
เอ้ย
กลับมา กลับมาดำเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวลาดส่งไปให้โซเลส ตัวเล็กตัวเล็กโอ้โหเตะโดนไปแล้วหมดเวลาการแข่งขัน จบครึ่งหลังด้วยสกอร์สี่ต่อสี่ อ้าว เออเมื่อกี้มึงยิงประตูก็ได้นะเพราะมันก็เริ่มใหม่แล้ว ต่อเวลาอีก
มันบ่นอะไรของมันอ่ะ
มันไม่รู้ไงว่ามันมีต่อ เตะเตะ เตะโอ้โหวิดิก วิดิกทำไง
นี่เลยนี่เลยครับผลของการไม่บวกหนึ่ง
วิดิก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 สไลด์สไลด์แล้วก็กาเลตเบลกาเลตกาเลตกาเลต
อ้าว
กา เออกาเลตเบลอ่ะกาเลตเบลทำไงกาเลตเบลกาเลตเบลโอ้โหเข้าประตูไปแล้วแล้วก็หักเข้าเกียร์ไปกินต่อ
มันบ่นอะไรของมันอะ
บางทีเราก็ต้องเข้าใจลี่สิครับ
ไม่ไม่ไม่ไอบอมมันบ่นผมไม่ได้บ่น
เหมือนว่า
ไอ้ไม่รู้ก็หอบฟอฟอฟอก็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 ฟอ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  บ่นเงี้ย
ทำมันหมดเพื่อ
กาเลตเบล
ยิงเข้าไปครับ
มันอยู่กลางสนามไปแล้ว กาเลตเบลยืนเฉยกาเลตเบลกำลังนึกถึงอี
เอ๊ะ ฝั่งฝั่งกูอยู่ตรงไหนวะ
คิว ซัง กาเลตเบล อ่ะเราไงต่ออ่ะ อี คิว ซังบางไงยังไม่รู้เลยนะอ่ะ กาเลตเบลกาเลตเบลโต๊ะโต๊ะเอออ่ะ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 ตอเลตอ่ะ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 
อ๋อเขาบอกว่าตอเลสอยากยิงเอง
กาเลตเบลบอกอยากยิงกูจะยิงกาเลตเบลไอสัตว์กูยิงเองมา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 ไหนๆก็กูยิงไปสี่แล้วกูยิงอีกลูกหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอก
กูว่า
แล้วก็ค้าง อยู่ดีก็มาฉันก็มาขอร้องอ้อนว่า
เนี่ยมันยิงไม่เข้า
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก หมดช่วงต่อเวลาครึ่งแรกห้าประตูต่อห้ายิงเข้ากรอบไปเก้าต่อศูนย์ อินเตอร์ ตรงนี้ก็อินเตอร์
เฮ้ยโอ้โห
แต่แต่ลูกโทษนั้นไม่แน่เหมือนกัน
โอ้โหช็อตนี้สวย
เพราะคุณบอมอาจจะ ความความ กูไปดู กูอินดี้ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ต่อเวลาครึ่งหลังนะครับเร็วมาเลยเร็วมาเลยส่งไปรู้นี่ส่งให้เมสซี่ เมสซี่เลี้ยงหลบไปส่งมาให้เนย์ม่าเนย์ม่าส่งคืนไปที่รูนี่รูนี่รูนี่ทำไงรูนี่หักหลบไปแล้วเจอเนย์ม่าเสียบเนเดกอาไปรับบอลเดกอาทำไงเอาเอามาตินมาตินลื่นลมเอามาติน <laughs> มาตินเป็นไร เดกอาเดกอาปานปาตี้ไม่รู้ไปทำไงเดินโดนใบเหลืองไม่เอาไม่เอาปานปาตี้ไม่เอาคอมปาตี้คอมปาตี้โอ้โหเดินมาจะหาเรื่องโอ้โหปานปาตี้ปานปาตี้โอ้โหลูนี่ลูนี่ได้บอลโอ้โหแล้วฟรีคิกนะครับ มาคาเซียสบอกดูสมองจดจำใส่สมองไว้ซะบ้างดูที่เขาเตะฟรีคิกกันเนี่ย บาโรเตลลี่โอ้โหเตะไปไหน นี่ถึงกับขนาดประมวลผลการตั้งค่าทีมหรือกดผิดวะ
กูว่ากดผิดว่ะ
น่าลงมาให้ ก็ วูดเกตวูดเกตส่งมาให้โอ้ส่งมาให้เมสซี่เมสซี่เมสซี่ทำไงโอ้ยมันยิงมึงดิ
เฮ้ย
<laughs> แต่สงสาร บานมาสิบานมาสิ
เฟรม ถ้า
อะไร
ส่งมาให้เนย์ม่าเอ้
เฟรม ถ้าจะกดถ่าย
อะไร
ยส่วนเลย
รูปในพีบีกดตัวไหนวะ
ไม่รู้ไม่เคยถ่าย
ตัวเล็ก
อ้าวมึงเคยถ่ายไหมอ่ะถ่ายโปรอ่ะ
ไม่เคย
ตัวเล็กส่งให้ลูนี่โลเน่ส่งให้ส่งให้เอ้ยอะอลอนโซอลอนโซโดนสกัดได้บาเอ้ยไม่ได้
เอามาเฮ้ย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 
บาโลเตลลี่เออใช่บาโลเตลลี่ส่งให้เออโดนสกัดได้วูดเกต ปิดปิดปิดเรามาชูเรามาชูชูหาแล้วนะเรามาสู่ช่วง ช่วงอะไรเตะลูกโทษใช่ไหมโอเค เรามาสู่ช่วงการเตะลูกโทษอืมไม่เล่นแล้ว
ลี่เคยถ่ายไหมอ่ะ ไม่ใช่เคยถ่ายรูปไหม
ไม่เคย นักเตะบาโลเตลลี่กับผู้รักษาประตูคือคาซิยาสให้มึงเปลี่ยนเป็นผู้รักษาประตูยัง โอ้เตะโอ้โหเตะเข้าไปแล้วอย่างง่ายดายบาโลเตลลี่เตะเข้ามุมซ้ายบน ต่อเลย
ตอเลสครับตอเลสตอเลส โอ้โห
โอ้โหไปไหนไม่รู้แม่งยิงเก่า เมื่อกี้อะไรนะอ่าอาลอนโซ เนย์ม่าเป็นคนยิงขาเสียเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมเนย์ม่าเนย์ม่ายิงเนย์ม่าโอ้โหแม่งชอบกดตัวแซดยิงนี่หว่า
ก็ใช่ไง
แล้วมันมันไม่กดมันไม่กดขึ้นเลยนะ เชื่อว่าตรงกลาง
ให้ตายสิพาพา ทำไมกูรับไม่ได้
<laughs> แต่ไม่ไม่ไม่ได้เออนี่บอกแล้วตรงกลางไปไงเชื่อกูมาเลยยี่สิบ
อ่าฮะอะไรอะไร ไปดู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 
ตอนเล่นยิงตอนเล่นทำไงตอนเล่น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 ยิงไปยิงไปอ่ะ อันนั้นมึงไม่ได้อยู่แล้วลงไปซ้ายเลย ลูกสุดท้ายเป็นลูกชี้ชะตาใช่ปะ
ให้ตายสิพาพา ให้ตายสิพาพา
ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่ทำไง
ให้ตายสิพาพา
อ้าวค้างเลยดูนี่ ดูนี่มันทำค้าง
อะไรเนี่ยอะไรอะบอมเสี่ยววะ
ลูกสุดท้ายจากซัวเรสฟันฟันเหยิน โอ้โหทำหน้าโหดด้วย
ฟันเขี้ยว
ทำหน้าโหดด้วย
ดูลูกนี้ตอนเล็กยิงเต็มข้อ
เห็นไหม ต่อเลสอะไรซัวเรส เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะตอเลส
ถ้ามันยิงถ้ามันยิงไม่เข้ามันแพ้เลยนะเลย
ก็แพ้แพ้ไปดิ <laughs> ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว <laughs> ดูดูดูอ่ะอ่ะอ่ะกดตีนอีกตอนเล็ก
โอ้โห
เออโห เข้าไปเลยสามต่อสอง
ให้ตายสิพาพาอีอี
เจอราร์ด
ดูลูกนี้ด้วย
กัปตันทีมของลิเวอร์พูลนะจุดนี้
จบแน่นอนลูกนี้ กด อี เอส ซี ดิสัตว์
กูไปกด ไปโอ้โห แรงไปป่ะเสีย ถ้ามันยิงได้อีกนี่ตีเสมอเลยนะเว้ย
ก็ตีเสมอไปดิ มันมันยิงไม่เข้ามันก็แพ้ไง
โหมาติน มาตินมาตินมาติน แต่ตอนเล็กแต่ตอนเล็กเป็นโก
โอมาติน โอมาตินศูนย์เจ็ด
โอมามาโอมาโออะ อะ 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 คืออะไร มึงจะไปหาซัวเรสกับเจอราร์ดหรือ ไปเข้าโกตัวเองไปแล้ว <laughs> ดูดูดูอย่าสแปมเฮ้ยอย่าสแปม
ไม่จุด
No spam No spam หาเลยเหรอ เออสแปมเขียนถูกไหมไม่รู้อะ ภาษาไทยมันเขียนไม่ได้อะไรไม่รู้เครื่องกูเนี่ย เครื่อง แล้วแฟนมาดูเครื่องกูด้วยนะพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ฟีฟ่า
ฮัลโหล
ว่าไงบอมเบบี้อุด
ใครครับ แล้วตอนนี้เฟรมเล่นอะไรกันอยู่
ไปทางถูก
โอ้ ดี อาร์เก้าจุดหนึ่ง
ทางไม่ได้วะ
โอ้ my god
อุ้ยดีเคอาร์แมนออฟเดอะแมตช์
เยอะ
คือ
ดี อาร์ man of the match
ใครวะ
ดี อาร์ โก
เวลอัพเว้ยเป็นเจ็ดแล้ว
ไอ้ตาสิพาพา
แม่ง
เอาละครับวันนี้ก็หอมปากหอมปากหอมปากหอมคออะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะวันนี้ไปแล้วบาย